ทันข่าวประค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เย็นวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าจะกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้เอาได้ยังไง Breaking News ศุภณัฏฐ์พลาดร่วมทีมชาติไทยลุยศึก คิงส์คัพนะโดยกันที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่เตรียมทำภารกิจสำคัญลุยศึกฟุตบอล คิงส์คัพ สองพันยี่สิบสาม โดยกันนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่จะมีการแข่งขันกันขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบ กันยายนนี้โดยได้รับการรับรองจากทางสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าในการแข่งขันระดับฟีฟ่า International A-Match โดยทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่จะใช้สามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีเป็นรังเหย้าในการแข่งขันในครั้งนี้สำหรับคู่แข่งของทีมชาติไทยในศึกฟุตบอล คิงส์คัพ สองพันยี่สิบสาม ประกอบไปด้วยอิรัก เลบานอน และก็อินเดียโดยรายการนี้มีความสำคัญต่อการเตรียมทีมของทีมชาติไทยเพื่อความพร้อมก่อนจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเดือนพฤศจิกายนล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวเลยว่าศุภณัฏฐ์เหมือนตาของหน้าตัวจบสกอร์จะพลาดเข้าร่วมทีมชาติไทยในการแข่งขันรายการนี้เป็นที่แน่นอนอยู่แล้วเนื่องจากเจ้าแบงค์จำเป็นต้องอยู่ฝึกซ้อมและก็ปรับตัวกับทางต้นสังกัดใหม่ที่ยุโรปกับทาง โอ เอช รวนเพื่อเตรียมประเดิมลงสนามเกมแรกในศึกจูเบแลโปรลีกในลีกสูงสุดกับทางเบลเยียมทันทีในครั้งนี้นั่นเองครับก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ศุภณัฏฐ์เหมือนตาคนนี้กันด้วยนะครับเรามาดูประเด็นข่าวจอบมากันครับเอาได้ยังไงงานนี้แฟนไทยยังทึ่งชมช็อตเจ้าหนูเบนจามินเจมส์เดวิสโชว์คลาสยุโรปแหวก สี่ถึงห้า คนก่อนจะจ่ายให้กับทางชานรงค์เข้าจบสกอร์ในครั้งนี้โดยทางเบนจามินเจมส์เดวิสแนวรุกทักษะเชิงสูงทีมชาติไทยประเดิมลงสนามเกมแรกภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาโกโตะเทกุนะโบริซึ่งงานนี้เบนจามินเจมส์เดวิสเกือบจะขึ้นแอสซิสต์แรกได้ทันทีหลังจากที่โชว์สกิลยุโรปแบกไป สี่ถึงห้า คนในแนวรับคู่แข่งก่อนจะจ่ายตัดเข้าไปให้กับทางชานรงค์พรหมศรีแก้วซัดจ่อๆไปไม่ถึงห้าหลาไปติดเซฟแบบน่าเหลือเชื่อโอ้โหเป็นว่างานนี้ดีลาดีนะฮะเจ้าหนูเบนจามินเจมส์เดวิสเขากลับมาแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวได้เจอกันแล้วต้องดูกันต่อไปว่าเขาจะมีชื่อร่วมทีมชาติไทยในครั้งนี้ไหมเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับมาแล้วยังไงโปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่ลุยศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียนะโดยการนี้มาแล้วโปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่ลุยศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียโดยการนี้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้สร้างผลงานกระหึ่มเวทีเอเชียผงาดคว้าแชมป์ เอส อี เอ วี ลีก สองพันยี่สิบสาม เหนือทีมชาติเวียดนามทั้งสองสนามไปอย่างยิ่งใหญ่ล่าสุดวอลเลย์บอลไทยนะฮะเตรียมส่งใจเชียร์ทัพนักตบลูกยางสาวไทยสู้ศึกลุยระดับเอเชียโดยการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพแข่งขันกันที่จังหวัดนครราชสีมา ระหว่างวันที่ สามสิบ สิงหาคมถึงวันที่ หก กันยายน โดยกลุ่ม A นั้นไทย ออสเตรเลีย มองโกเลีย กลุ่ม B จะเป็นญี่ปุ่น อิหร่าน อินเดีย กลุ่ม C จะเป็นเกาหลีใต้ ไต้หวัน เวียดนาม อุซเบกิสถาน กลุ่ม D จะเป็นจีน คาซัคสถาน ฮ่องกง และก็ฟิลิปปินส์ โดยโปรแกรมการแข่งขันของทัพนักตบลูกยางสาวไทยทีมชาติไทยรอบแบ่งกลุ่มเป็นต่อไปนี้ วันที่ สามสิบ สิงหาคมไทยพบออสเตรเลีย วันที่ หนึ่ง กันยายนไทยพบกับทางมองโกเลียในครั้งนี้นะ เป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจสาวๆวอลเลย์บอลทีมชาติไทยกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไงงานนี้บอกได้เลยบทสรุปอันดับรางวัลและยอดเยี่ยมแต่ละตำแหน่ง ซี วี League สองพันยี่สิบสาม สนามสองที่ประเทศไทยนะ โดยกันนี้ทางศึกวอลเลย์บอลหญิง เอส อี เอ วี League สองพันยี่สิบสาม สนามสอง ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพการแข่งขันจบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ โดยงานนี้สรุปอันดับและก็รางวัลยอดเยี่ยม เอส อี เอ วี League สองพันยี่สิบสาม สนามสองมีดังต่อไปนี้ สรุปอันดับการแข่งขันนะฮะ ชนะเลิศก็จะมีไทย รองชนะเลิศเป็นเวียดนาม อันดับสามเป็นอินโดนีเซีย อันดับสี่เป็นฟิลิปปินส์ ส่วนรางวัลบุคคลยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์สนามสอง หัวเสายอดเยี่ยม อันดับหนึ่งเป็นวิทิหูกวินจากเวียดนาม หัวเสายอดเยี่ยมสองจะเป็นราตีบูวรันดาวรีจากทางอินโดนีเซีย บอลเร็วยอดเยี่ยมหนึ่งเป็นจรัญพรบรรดาศักดิ์จากไทย บอลเร็วยอดเยี่ยมสองเป็นวิราชิติฟาราดีราจากทางอินโดนีเซีย เซตยอดเยี่ยมเป็นอาเนต้าปุรุตีจากอินโด มีบีหลังยอดเยี่ยมจะเป็นอาไรซาโซโลมอนจากฟิลิปปินส์ รับอิสระยอดเยี่ยมจะเป็นปีนุชแป้นน้อยจากไทย นักกีฬายอดเยี่ยม เอ็ม วี พี งานนี้ให้ชัชชุออนโมกศรีจากประเทศไทยนะ โอ้โห เป็นว่างานนี้ถือว่าไม่ธรรมดาจริงนะฮะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไงแฮเบอร์ตี้ไม่หยุดยิงทำอีกหนึ่งประตูช่วยยะโฮสอนบอลเปรังไป ห้าต่อศูนย์ นะ โดยทางแฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสยังไม่หยุดยิงกดหนึ่งเม็ดช่วยยะโฮดารุนตักซิมเปิดรังถล่มเปรัง เอฟ ซี ไป ห้าต่อศูนย์ ส่งให้เจ้าตัวนั้นยิงสี่เกมติดต่อกันไปแล้วโดยความเคลื่อนไหวล่าสุดเกี่ยวกับผลงานของแฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสที่ออกไปหาความท้าทายใหม่กับทางยะโฮดารุนตักซิมโดยในศึกมาเลเซียซุปเปอร์ลีก สองพันยี่สิบสาม นัดที่ ยี่สิบ เจ้าตัวก็ยิงอีกหนึ่งประตูช่วยต้นสังกัดและก็จากผลงานในเกมนี้ทำให้พี่ตี้ยิงไปแล้วมากถึง ห้า ประตูกับเป็นหนึ่งแอสซิสต์จาก สี่ เกมที่ลงสนามโดยเกมนี้แฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสเป็นคนยิงเปิดหัวให้กับทีมในนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด ก่อนที่ทางยะโฮดารุนตักซิมจะมาได้อีก สี่ ประตูทำให้ยะโฮดารุนตักซิมเปิดรังถล่มเปรัง เอฟ ซี ไป ห้าต่อศูนย์ ครองจ่าฝูงที่ หกสิบ แต้มจากทั้งหมด ยี่สิบ นัดนำหน้าอันดับที่สองมากถึง สิบเจ็ด แต้มในขณะนี้ โดยสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปในศึกทางมาเลเซียซุปเปอร์ลีก สองพันยี่สิบสาม นัดที่ สิบเอ็ด ของยะโฮดารุนตักซิมเตรียมออกไปเยือนเคด้าในวันเสาร์ที่ สิบหก สิงหาคม เวลา ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไป ใครเป็นแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันอีกครับ เอาเรื่องยังไงพอลินยันลงชิงตำแหน่งนายกบอลไทยแม้ว่านวลพันธ์จะลงด้วยก็ตามทีโดยทางพอลินงามพริ้งอดีตแกนนำกลุ่มเชียร์ไทยพาวเวอร์ยืนยันยังคงต้องการจะลงสมัครตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแม้จะมีนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยลงสมัครด้วยในสมัยหน้าก็ตามทีเพราะมองว่าถือเป็นเรื่องที่ดีที่จะมีคนที่รักฟุตบอลจริงๆเข้ามาช่วยพัฒนาวงการฟุตบอลไทยให้ดีขึ้นโดยมาดามป้อนะฮะได้เผยได้ว่าถือเป็นเรื่องดีที่ดีนะที่มาดามแป้งจะลงสมัครตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลกีฬาแห่งประเทศไทยอีกหนึ่งคนเพราะเรานั้นจะได้คนที่รักฟุตบอลจริงๆเข้ามาช่วยกันพัฒนาวงการฟุตบอลไทยตรงนี้ให้ดีขึ้นส่วนตัวและพอลีนก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิมว่าจะลงสมัครไม่ว่าอย่างนั้นการแข่งขันก็จะไม่สนุกถือเป็นการแข่งขันที่จะเข้าไปทำงานช่วยชาติบ้านเมืองการที่คุณตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนประกาศลงสมัครคนแรกตามมาด้วยพอลินและคุณแป้งที่จะเข้ามาร่วมด้วยทำให้ทุกอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าตอนนั้นมีแคนดิเดตเป็นใครบ้างส่วนตัวพอลินนั้นก็มีประสบการณ์ทางด้านธุรกิจด้านกีฬาฟุตบอลหลายคนอาจจะรู้จักเราแค่เป็นประธานเชียร์ไทยแต่การทำงานเชิงธุรกิจพอลินนั้นก็อยู่บริษัทชั้นนำมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นขอยืนยันนะว่าเราจะอยู่ในการแข่งขันชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลรายต่อไปเราคิดว่าเรามีส่วนที่เราทำได้จริงๆแล้วคนรักฟุตบอลไทยก็มีเยอะเราก็เป็นคนหนึ่งในนั้นมาดามป้อคนนี้ได้กล่าวปิดท้ายเอาไว้นะครับ เรามารอดูกันต่อไปกันแล้วกันครับงานนี้สนุกอย่างแน่นอนเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ นิมิตหมายที่ดีงานนี้บิ๊กคันบอกเลยว่าเผยถึงประเด็นมาดามแป้งประกาศลงชิงตำแหน่งนายกบอลไทย โดยการนี้บิ๊กคันมิติติยะไพรัตน์ผู้บริหารสโมสรลีโอเชียงรายเปิดเผยกับทางทีมงานผู้สื่อข่าวนะฮะถึงประเด็นที่มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำประกาศลงสมัครชิงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเผยเลยนะว่ามาดามแป้งนั้นเป็นคนที่เข้าใจวงการฟุตบอลไทยมาโดยตลอดนะและก็ยังมีนิมิตหมายอันดีในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกด้วย โดยบิ๊กคันได้กล่าวต่อไปนะว่าประนั้นมีตัวเลือกมากมายเกิดขึ้นนะครับพี่แป้งก็เป็นคนที่เข้าใจวงการฟุตบอลนี้มานานอยู่ตลอดแล้วครับ ก็ต้องอดูที่เรื่องนโยบายกันด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้ทุกๆทีมพี่ๆทั้งสองทีมไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์หรือ บี จี ก็ให้การสนับสนุนผมคิดว่าก็เป็นหนึ่งในทีมงานของพวกเราอยู่แล้วทั้งสิบหกสโมสรผมเองก็คิดว่ามันจะเป็นนิมิตหมายที่ดีแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมยังไม่ทราบเรื่องของรายละเอียดของนโยบายแต่อย่างไรผมเองก็พร้อมจะดูซึ่งพี่แป้งก็เป็นคนที่น่าจะพร้อมที่สุดแล้วในขณะนี้ โดยเมื่อผู้สื่อข่าวสอบถามถึงเรื่องนะฮะถ้าได้นายกกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนใหม่จริงอยากจะให้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรมากที่สุดบิ๊กฮั่นระบุว่าผมอยากจะยังหนีไม่พ้นเรื่องของการที่จะจัดการที่ทำให้เกิดการสนับสนุนงบประมาณให้แต่ละทีมรวมไปถึงทีมรากหญ้าที่จะได้มีเงินเข้ามาเติมเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้นแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมคิดว่าทุกๆคนประชุมร่วมกันมาโดยตลอดรู้ปัญหากันอยู่แล้วว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างและพี่แป้งพี่ปิ๊บพี่คุณเนวินก็เป็นหนึ่งในสามคนที่ประชุมร่วมกับพวกเรา มาโดยตลอดและทุกคนคงรู้ปัญหาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้อยู่แล้ว และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ